เอาเลยครับก็เจโรนะครับส่วนสวัสดีคนไทยที่ซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยในที่สุดเราก็มีโอกาสได้กลับมานั่งตรงนี้สักทีนะครับ MNJTV เนี่ยได้ห่างหายไปอัปเกรดตัวเองมานะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้เป็น MNJTV เวอร์ชันอัปเกรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในวันนี้ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เลยได้กลับมา cast เกม FREEFIRE สักที อะไรวะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในเกม FREEFIRE แล้วผมเนี่ยพลาดอะไรไปบ้างหลักๆเลยมาตามเอาของที่ไม่ได้ซื้อระหว่างที่หายไปมาดูกันว่าวันนี้ผมจะหมดกี่เพชรกี่บาทนะครับทุกคนครับหากใครชอบที่ให้ผมมาเล่นเกม FREEFIRE กดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งหากไม่แจ้งเตือนนะครับกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่และอย่าลืมนะครับไปกดกระดิ่งด้วยพอกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆนะครับรักกันกดให้ด้วยนะครับเนื่องจากที่เราเพิ่งกลับมาเป็นคลิปแรกขอตามไอเทมให้ทันก่อนแล้วกันนะครับแล้วในคลิปหน้าเราค่อยมาทำการยิงกันในคลิปนี้ไปหาสุ่มกันเลยครับทุกคน intro มาเลยจ้า นึกถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆเลยอะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ตัวละครของ MNJTV นะครับทุกคนนี่มันคือใครวะเนี่ย MNJTV ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ว่ะเพราะฉะนั้น MNJTV ต้องหน้าตาแบบนี้ครับ ยา นี่ MNJ ร่างแดงนั่นเองครับทุกคน คิดถึงจังเลยฮะทุกคนครับมาเรามาดูกันว่าเราพลาดอะไรไปบ้างนะครับทุกคนไปรักกี้รอยอนฮะ โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยมันคือปืนอะไรอะเลเวล1 ถึง 7เลยเหรอมีเลื่อนขั้นด้วยผมว่าในวันนี้เราคงได้จัดเจ้านี่แน่นอนครับ UMP บูย่านั่นเองเอาสิ่งของที่ไม่ต้องการครับ เอาออก9เพชรไม่ได้เล่นมานานนะครับทุกคนผมว่า GM เนี่ยคงแบบอยากให้ผมกลับมาเล่นมากๆจนแบบต้องแบบเอาของ
Surprise, motherfucker.
ผมว่าทีที่2อะ GM น่าจะให้ปืนผมเลยเพราะว่าแบบผมไม่ได้มาเล่นนานไงเขาก็ต้องเอาใจผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาผมบอกเลยว่าได้ชัวร์ๆฮะทุกคนครับเป็นไงล่ะล่มเข้ามาละบินแล้วจะบ้านะผมมองว่านะครับทีแรกกับทีที่2เนี่ยทางด้านของ GM เนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันเร็วไปนะครับพี่ GM อาร์โตเขาก็เลยแบบอาจจะยังไม่ยิงระบบปืนมาให้ผมนั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นรอบนี้เขาคงจะส่งปืนมาให้ผมแล้วใช่ไหมครับ GM อาร์โต มาเลยครับ ดูเห็นไหมผมบอกแล้ว GM เนี่ยเป็นคนใจดีพี่อาร์ตเนี่ยเขาไป อาจจะมีอะไรผิดพลาดของอาจจะส่งมาแล้ว <laughs> มาขออีกสักทีนึงมั่นใจว่า ไม่ได้เจอกันนานก็ยังเกลือเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> เราต้องไปกันต่อฮะ ไม่มีทางดู สวยงามไปต่อฮะ อะไรอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันคือสเก็ตบอร์ดแน่นอนครับรอบนี้แน่นอนกล่องศพแน่นอนเห็นไหมผมแบบเคยทายอะไรผิดที่ไหนอ่ะกดเลยละกัน <laughs> เข็มจัด เข็มจัดเพราะฉะนั้นต้องไปอัปเกรดนั่นเองนะครับเหมือน MNJTV เวอร์ชันอัปเกรดเราก็ต้องอัปเกรดนั่นเองนะครับทุกคนไป damage 1นะครับแล้วก็บวกอัตรายิงนั่นเองเลเวล2เวลายิงแล้วจะมีชื่อสีแดงขึ้นนะครับเลเวล3มีไฟออกมาเลเวล4แล้วยิงแล้วจะมีแบบความรู้สึกมีเป็นเป้าดุดับดุดับเลเวล5เวลาตายแล้วจะมีการเผาไหม้ขึ้นว่ะเลเวล6นั้นได้อะไรอ่ะ <laughs> ส่วนเลเวล7ฮะแน่นอนถ้าต้องมาที่ปืนที่เป็นตำนานอยู่ละ แบบโคตรเท่อันนี้โคตรเท่นี่นะผมมองว่าคนที่สุ่มเนี่ยไม่ได้อยากได้ปืนครับอยากได้แค่ท่า <laughs> มาอัพกันเลยละกันนะครับว่าจะหมดไปสักเท่าไหร่ผมขอไปเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ให้ชาเพชรมาไวเหมือนโกหกอัปเกรดยังไงครับเลื่อนขั้นนะทุกคนนะ max ดีครับรออะไรหุ้ย max เท่าไหร่วะเนี่ย ซื้อสัก500พอป่ะ500ผมจะอัพได้สักกี่ขั้น1ขั้นได้ไหมฮะ สุดจัดสลัดปลากาป้องเลเวล3ครับปั๊บเข้าไปฮะ โบสุดจัดสลัดปลากาป้องเลเวล4ฮะใช้120นั่นเองฮะ500น่าจะเพียงพอเพราะ GM เนี่ยเขาไม่ได้อยากกินตังอะไรมากขนาดนั้นต่อไปนะครับทุกคนเราจะไปจัดกันที่เลเวล5นะครับจะได้เอฟเฟกต์ตอนยิงตายนั่นเองไปครับทุกคนมาเลยนะครับเจ้าเอฟเฟกต์ตอนยิงตายต่อไปเลเวล6ใช้ทั้งหมด400ฮะทุกคนครับนะเราต้องไปเลื่อนเพิ่ม400 400โอ้โห 4,000 เพชรครับทุกคนครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อการอัปเกรด ID ที่ดีขึ้นเพื่อกับท่านผู้ชมแล้วผมจะกดต่อนั่นเองครับไปครับ และด้วยความที่เราเป็นอัปเกรดครับทุกคนครับเราจะจัดอีก600ชิ้นซึ่งมูลค่านั้นประมาณ 5,460 เพชรนั่นเองเพื่อท่านผู้ชมผมจะกดมันโดยที่ไม่รังเลนะครับทุกคนไป อัปเกรดเลื่อนขั้นเลยครับทุกคนไป โมเดลใหม่มาแล้วพร้อมกับปีกที่แบบสุดอลังการงานสร้างแถมยังมาพร้อมกับท่าที่เอาไว้สวมใส่เอาไว้แอคสาวได้อย่างเต็มที่นะครับ เป็นอะไรที่มองแล้วรู้สึกชื่นใจเมื่อได้มันมานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มต่อขอไปแอคหน่อยละกันนะครับทุกคน ขอแอคสักหนึ่งทีแล้วไปสุ่มต่อแบบว่องไวครับทุกคน เชบ โคตรจะเท่เหลือจะชอบเลยครับทุกคนครับไปถึงกันต่อเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับแล้วก็ไปต่อกันที่นี่ครับผมมันคืออะไรเป็นท่าอีกแล้วแล้วก็ไอวอลทรชนคนปล้นโลกอย่างนี้ก็ต้องจัดอีกสักหน่อยแล้วนะครับทุกคนสิ่งที่มีแล้ว2อันนี้ก็คงต้องตัดออกไปและเราไปดูกันเลยครับป่ะอยากได้แค่เพียงไอวอลเท่านั้นเอง1ทีแรกไม่ได้ไม่เป็นไร1ทีต่อไปต้องได้ของแร แน่นอนครับแรตรงไหนวะเนี่ยทีต่อไปเนี่ยต้องได้แรกว่าเดิม ไม่แตกต่างจากเดิมต่อไปครับ99เพชรผมว่าน่าจะต้องได้เป็นทางด้านของ MP แล้วแหละ เป็นไงเดาไม่ผิดว่ะ199ต้องได้ไอวอลชัวร์ นี่กลับมาวันแรกก็แบบได้ความเค็มกลับมาเลยฮะแต่ว่า299เพชรนี้ผมว่าการันตีเจ้าหมาตัวนี้แน่นอนครับ และทีต่อไปแน่นอน499เพชรได้เป็นไอวอล ไอวอลจริงๆด้วยฮะแต่เป็น ice wall ที่เป็น skill นะที่สุดท้าย ice wall มาแล้วครับ ice wall ทรชนคนปล้นโลกสุดเท่ต่อไป Diamond Royale นะครับทุกคนครับคืออะไรเอ่ยโอ้โหแฟชั่น diamond อลังการงานสร้างกดแบบคนรวย กดแบบคนรวยอีกที กดแบบคนรวย3ที4ที เพื่อการอัปเกรดเราจะไม่รังเลและเราจะไม่รีรอไปกันต่อลุยกันไปเรื่อยๆจนเพชรหมดไปเลยทีเดียวเชียว จะได้ยากไปไหนมาแล้วครับทุกคนสุดยอดไปเลย ใช้เวลาเพียงแค่พริบตาเดียว <laughs> เพชรหายไปโคตรเยอะ และสิ่งของชิ้นต่อไปต่อจาก Diamond Royale ก็คือ Weapon Royale ปืนเจาะเกราะอัตรายิงหนึ่งนั่นเองเฮ้ย ปืนอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักอะครับปืนนี้คือผมแบบเลิกเล่นไปก่อนสไนฮิวสุดแรงทะลุจุดเยือกแข็งอ๋อ ก็ปกติเราจะมีปืนฮิวที่เป็นกระบอกเล็กอันนี้เป็นสไนเลยเหรอครับทุกคนครับอย่างนี้ก็ต้องจัดสละนะครับ เอ้ยได้นะแต่ได้ไม่ถาวรนะเพื่อการอัปเกรดต้องถาวรเท่านั้นนะครับทุกคนไปะ ยังไม่ได้ฮะเพชรไม่เพียงพอก็ต้องเติมต่อกันแล้วสินะ ชแดนมาดูกันว่าวันนี้เราจะหมดกันกี่เพชรก้อนแรกเนี่ยก็ 17,000 ก้อน2อีก 11,000 ตอนนี้เนี่ยหมดร่วม 20,000 กับ 30,000 เพชรแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วย10 ทีปะ ฮึบปัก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  ไม่ได้แน่นอนฮะ ที่ผมไม่ลุ้นเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าไหนจะได้ไม่ได้นะครับอย่างนี้คือไม่ได้แน่นอนคือเราไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยเราเปิดมาแค่นี้ใช่ไหมครับเราสามารถรู้ได้เลยเห็นปะเนี่ยว่าเราจะได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นเรากดไปเลยนะครับถ้าไม่มีสีทองก็คือไม่ได้แน่นอน ไปกันต่อฮะ อีก600ไม่ได้อีกแล้วโอ้ย ขอบคุณมากนะครับพี่ CM Arto ที่ส่งมอบปืนสไนไรเฟิลฮิลมาให้ผมได้แบบไวทันใจขนาดนี้นะครับ อัปเกรดไปแล้วอีกหนึ่งขั้นนะครับผมเรามาดูต่อไปในหินแปลงร่างว่ามีของอะไรให้เราเลือกใช้เลือกสะสมบ้างไป เสื้อเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมขอไม่เอาละกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะมาอัปเกรดแต่เราอยากได้ของที่เราชอบนะครับผม เสื้อสวยแต่ผมไม่อยากใช้ตังค์อะครับทุกคนดูตังค์ผมดิ <laughs> แต่ว่าเอ้ยอ๋อเรามีบาร์การ์ดฟรีอยู่ไปการ์ดฟรี มีสีม่วงมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์สีม่วงโอ้โหไม่ใช่แฮะ10ครับตัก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 มีสีม่วงอีกแล้วไม่มา ไปต่อ ผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าทุกคนเปิดกันกี่รอบนะครับถึงจะได้เสื้อตัวนี้นะครับทุกคน ผมเนี่ยก็จะเปิดประมาณกี่รอบทุกคนลองนับดูนะครับ ไปต่อครับทุกคน ไปต่ออีกครับทุกคนครับ กดเลย ไม่มีคำว่ารุ้นสำหรับ MNJTV ไปต่ออีกที ไปต่ออีก2ที ไปต่ออีก3ที4ที5ที6ที7ที8ที8ทีนะครับผมไม่ใช่ว่าได้8ทีนะได้ไปหลายทีเลยแต่ว่าไปต่อนะ8รอบโอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอัปเกรด Lucky Royale ไปจนครบแล้วขอมาดูในร้านค้าบ้างว่าเรายังขาดอะไรไปหรือเปล่านะครับทุกคนตัวนี้นี่ผมมีแล้วตัวนี้เราเพิ่งไปสุ่มมาตัวนี้ผมไม่อยากได้เอ้ย โปรโมชั่นสุดคุ้มเพียงแค่เติมก็ได้แล้วเหรือนี่ กิจกรรมอ้าว แล้วที่ผมเติมไปทั้งหมดอะ <laughs> กิจกรรมผิดพลาดอะไรวะเนี่ยผมโดน GM โกงตังครับร้องครับร้องเรียนฮะร้องเรียน <laughs> มานี่เอ้ยอะไรอะปืนเหรอ เปิดเข้าไปดู โอ้เรื่อง0%นี่ไม่ค่อยชอบเลย 0% ไป 65% หมุนเลยฮะไปปิดการแจ้งเตือนฮะปิ๊บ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  โอ้ย 65% ครั้งที่2โอ้ย ผมพลาดกดไปแล้วมันแพงขึ้นเรื่อยๆ ต้องให้มันลดตอนที่มันแพงสุดดิ นี่ต้องให้ลดตอนแพงสุดนี่ได้ไปอีก นี่โอ้โหพลาดเลยพลาดเลยเสียเลยเสียเลยกดเสียเลย นี่ครับเราไปแล้วกดนี่เห็นไหม ได้มาแล้วครับ Woodpecker ต่อไปนี่อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรอ่ะ โคตรเท่ โคตรเท่ แจ็คแมมคิง เป็นการ์ดไพ่เอามิชู ฟักยูด้วยเอ้า โดน ฟัน อะไรวะเนี่ย พลังมหาศาลงานสร้าง โดนดูเข้าไปละ ไอ้นี่โดนขัง อยู่ในการ์ด รู้ไหมว่าไอ้เสื้อตัวเมื่อกี้ที่คุณเอาไปย่ำยีอ่ะกูสุ่มตั้งนานกว่าจะได้พอหมดค่าแล้วคุณก็เอามาทำแบบนี้เหรอทำไมคุณทำให้มันดูกะโหลกกะลากากๆอย่างเงี้ยโห GM ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะคุณแบบทำแอนิเมชันอะไรอ่ะรับไม่ได้อ่ะไม่ซื้องอนนี่ทุกคนดูนี่ดูดิ เสื้อใหม่ มาปุ๊บแม่งต้องเท่กว่าเสื้อเก่ามันต้องเก่งกว่าเสื้อเก่าตลอด ดู เห็นไหมไอเสื้อตัวเนี้ยที่ผมสุ่มกว่าจะได้อะมันดูโง่ไปเลยอะ แบบ ไม่กล้าใส่อุตส่าห์สุ่มมาด้วยความยากลำบากผมไม่กล้าใส่ไอเสื้อตัวเมื่อกี้แล้วครับทุกคนแบบใส่แล้วกลัวจะดูโง่อะ <laughs> โดนโกงตังค์ไม่พอโดน GM ทำร้ายจิตใจด้วยดูดิเนี่ยวันจะได้อะดูดิทุกคนดูดิเนี่ยโคตรเท่ทำจะดูโง่เลยอะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับวันนี้เราก็อัปเกรดกันไปได้เท่านี้นะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและเราจะกลับมา cast FREEFIRE กันแล้วหากใครอยากสนับสนุนและอยากให้กำลังใจเพียงแค่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับและคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำอะไรในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายมีอะไรใหม่ๆที่แนะนำให้พี่เนมอยากทำบอกด้วยนะครับจะได้ไปตามทำไม่ทันนะครับ